สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย บีจีปทุมยูไนเต็ด ทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทย ถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ไทยลีกเหนือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า ในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาฟอร์มหลุดจบอันดับที่ 9 ของตารางไทยลีก และมีขุมกำลังตัวหลักหลายคนได้รับอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้องอย่างอิรฟาน ฟานดี้และอิกซาน ฟานดี้ และแดนกลางตัวหลักอย่างพิธิวัตร สุขจิตธรรมกุล ในฤดูกาลนี้พวกเขาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องและมีขุมกำลังที่ใหญ่กว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นอย่างมาก หลังจากที่ประกาศคว้าชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ ทำให้บีจีปทุมยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ไทยลีกเหนือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า เปิดผัง11ตัวจริง 2 แผน ชุดที่ดีที่สุดในการคว้าแชมป์ไทยลีกเหนือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า 11 ตัวจริงแผนแรกผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัย บุตรพรหม แผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วยสันติภาพ จันทร์หง่อม เลอันโด เคลิช วิกเตอร์ การ์โดโซ และรัตนากร สวรรค์ละคร กลางรับสารัช อยู่เย็น และพิธิวัตร สุขจิตธรรมกุล กองกลางตัวรุก 3 คนประกอบไปด้วยเฟรดดี้ อัลวาเรส ธีรศิลป์ แดงดา และชนาธิป สรงกระสินธ์ ส่วนหน้าเป้าเป็นอีกอร์ เซกาเยฟ 11 ตัวจริงแผน 2 ที่เหนือกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัย บุตรพรหม แผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วยสันติภาพ จันทร์หง่อม เลอันโด เคลิช วิกเตอร์ การ์โดโซ และรัตนากร สวรรค์ละคร กองกลางตัวรับเป็นสารัช อยู่เย็น และพิธิวัตร สุขจิตธรรมกุล กองกลางตัวรุก 3 คนประกอบไปด้วยเฟรดดี้ อัลวาเรส ธีรศิลป์ แดงดา และชนาธิป สรงกระสินธ์ ส่วนหน้าเป้าเป็นอิกซาน ฟานดี้ กองหน้าทีมชาติสิงคโปร์ ถือว่าขุมกำลังชุดนี้สามารถเบียดแย่งแชมป์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สบาย หลังจากที่การเข้ามาของชนาธิป สรงกระสินธ์ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครจะได้แชมป์ไทยลีกในฤดูกาลหน้า จะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ไทยลีก 3 สมัยติดต่อกัน หรือบีจีปทุมยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 2 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ